รีวิว Sea Sand sun resort and villas พักพัทยานาจอมเทียนริมหาดตะวันรอนบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติความเงียบสงบและความเป็นส่วนตัวพร้อมกับห้องพักทั้งหมด
ที่ บรรยากาศ มา
หกสิบเอ็ด ห้องที่เราพักห้องนี้ชื่อว่า
ห้อง
Pool Villa Suite มีสระจากุซซี่ส่วนตัวให้แบบนี้เลย ที่ทั้งหมดของห้องนี้กว้างถึง
พื้นที่
สองร้อย ตารางเมตรห้องตกแต่งได้อย่างสวยงามและแบ่งโซนไว้อย่างดีมาก
ภายใน มินิบาร์
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันน้ำมีอ่างให้แช่ด้วยบ่ายหลังเช็คอินแล้วเราสั่ง
ในห้อง ช่วง
afternoon tea มาทานที่ห้องช่วงเย็นเราก็ออกมาเดินเล่นรอบๆรีสอร์ทอากาศร่มรื่นเงียบสงบใครชอบความเป็นธรรมชาติแล้วว่าที่นี่ตอบโจทย์มากมีสระว่ายน้ำอยู่บริเวณหน้าหาดด้วยนะใครจะเล่นน้ำทะเลคลายร้อนน้ำทะเลที่นี่ก็ใสมากๆหาดทรายสะอาดด้วยค่ะใครอยากนวดที่นี่ก็มีสปาไว้บริการนะคะไฮไลท์ของการเข้าพักนี้เราขอยกให้กับดินเนอร์สุดโรแมนติกริมหาดนี้เลยค่ะบรรยากาศที่ได้ก็คือประทับใจมากอาหารอร่อยๆจากห้องอาหารฮอริซัน
และ บรรยากาศ ที่นี่ หรือ แถม ใคร ให้ บรรยากาศ พร้อม ส่วน